หินนะก้อนหินนะจะเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ รู้สึกว่าแบบมันสวยงามอ่ะเนี่ยถ้าลงไปได้นะอยากจะลงไปตรงเนี้ยลงไปข้างล่างนะยืนตรงเนี้ยได้มาแบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะ อย่างสวยเลย ไปทุกคนเดินทางกันเลยดีกว่า Let's go วันนี้ก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเป้าหมายของเราก็คือเป็นอุทยาน แห่งหนึ่งนะครับของโบตานีในออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าตรงนั้นจะเป็นยังไง การเดินทางครั้งนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงประมาณ1ชั่วโมงน่าจะได้นะถ้ารถไม่ติดมากก็คงไม่เกิน1ชั่วโมง รถจะเยอะเป็นพิเศษหน่อยนึง เพราะว่าหลายๆคนเขาก็จะออกไปเที่ยวเหมือนกัน ที่ออสเตรเลียนะครับเวลาเราออกเดินทางไปเที่ยวไปแคมป์อย่างเงี้ยนะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีของกินคล้ายๆที่ประเทศไทยนะครับส่วนมากก็มีแต่ในเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรในซูเปอร์มาร์เก็ตใน shopping mall อะไรอย่างเงี้ยต้องไปหาซื้อแบบนั้นเนาะ แต่จะไปหา ทานอาหารตามข้างถนนร้านข้างถนนเนี่ยโอ้ไม่มีนะครับไม่มีเลย ผมว่าบรรยากาศที่ไทยอ่ะ น่าเที่ยวกว่า ที่ไทยนะวิวแคมปิ้ง หรืออุทยานต่างๆนะผมว่าที่ประเทศไทยนะ น่าจะ ยกให้แบบเป็นอันดับเลยล่ะ ติดอันดับของการตั้งแคมป์เลยแหละผมว่าสวยประเทศไทยสวย อากาศก็แบบ ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่ อันนี้นะถ้ามีแมคโดนัลล์หรือ KFC ก็จะโอเคหน่อยนึง เริ่มหิวหิวแล้วท้องเริ่มหิวแล้ว นะทุกคนสงสัยต้องจ่ายตังค์แน่เลย จุดๆ Hi Just look out here. Yeah, please. How much is it? Thank you so much. You too. นี่คือน่าจะเป็นจุดแรกนะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปอีกนิดนึง มนุษย์กบ เขามาดำน้ำตรงนี้เขามาดำน้ำกัน นี่ข้างหน้าก็จะมีจักรยานอย่างเงี้ยเราต้องขับระมัดระวังนิดนึง ได้มาขับรถเล่นแบบนี้ก็สนุกนะครับเป็นการผ่อนคลายชนิดหนึ่งนะ นี่เลยให้ทุกคนดูก่อน นี่เรามาถึงจุดนี้แล้ว อ่ะโอเคเราจอดรถตรงนี้เดี๋ยวว่า จอดในร่มเนี่ยสบายดี ตรงนี้จะเป็นร่มนิดนึง จอดเลยดีกว่า เดี๋ยวเราก็จอดรถตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคนแล้วเราเดินเอาเพราะว่าเข้าไปข้างในผมว่ามันไม่มีที่จอดรถแน่เลยชัวร์นั่นแหละเพราะว่าคนมาเที่ยวกันเยอะมาก โอเคไปทุกคน จุดตรงนี้นะครับทุกคนก็คือหลายๆคนเขาจะชอบมาเที่ยวแล้วก็บางฤดูกาลจะมี ตัวปลาวาฬนะครับปลาวาฬขึ้นมาโชว์นะครับทุกคนก็จะให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่คือดีเทลของเขาเลย ก็คือเป็นจุดชมวิวที่แบบสวยงามมากเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันนะครับทุกคน เราต้องเดินจากตรงนี้ไปเลย แล้วตรงนู้นนะบรรยากาศรู้สึกว่าจะดีนะ หลายคนเขาเดินไปเที่ยวกันตรงนู้นนะทุกคน นี่กว้างมากเลยมุมหลายคนเขาก็มาเที่ยวกันประมาณนี้ หันกล้องมาเราก็เจอของกินพอดี นั่นไงของกินแต่ว่าเรายังไม่กินตอนนี้นะ ขอ ไปเดินเที่ยวก่อนค่อยกลับมาซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่ง ก็รู้สึกว่าลมนะ ลมแรงมากเลย เดินกันต่อไปกันโลด เอ้าเดี๋ยว ตรงนี้ก็สวยอ่ะขอยืนดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะ เนี่ยฝั่งนี้น้ำทะเลจะสวยสวยมาก เดี๋ยวเราไปที่โน่นแล้วเราค่อยลงไปตรงนั้น นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือ การที่ได้มาพักผ่อนนี่แหละ ถ้าเราจะอดอู้แต่อยู่ในห้องอยู่ในบ้านผมว่าเป็นบ้าตายพอดีเลยเพราะว่าคนเราเนี่ยทำงานกันทุกวันเนาะ ถ้าวันไหนมีวันหยุดอย่างเงี้ยถ้าเรา ไม่ได้มีธุระอะไรเงี้ย คือแบบเราว่าเราว่างเงี้ยเราว่างในวันหยุดเงี้ยเราก็หาที่เที่ยวเที่ยวกันเที่ยวใกล้ๆบ้านก็ได้ไม่ต้องไปไกลอย่างเนี้ย ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ถือว่ามาวันนี้ก็คุ้มค่าที่สุดแล้วนะ มาพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อยนึงก่อนที่จะได้เริ่มต้นทำงานอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์ ชีวิตของทุกคนก็แบบนี้แหละครับคือต้องการเที่ยวนะไม่ใช่ว่าไม่ต้องการเที่ยวนะ ผมว่าถ้าใครไม่เที่ยวนะเป็นไปไม่ได้หรอก เที่ยวก็ดูเวลาแหละนะทุกคน ได้มาแบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะ ดูรอบๆดู อย่างสวยเลย นี่ก็เครื่องมือทำมาหากินตัวหนึ่งนั่นก็อีกตัวหนึ่งตั้งไว้ ผมว่าจะบินโดรนนะแต่ว่าไม่กล้าบินเพราะว่า ยังไม่ได้ดูแมทเลยว่าเขาให้ใช้โดรนหรือเปล่าผมว่าไม่ใช้ดีกว่านั่นแหละเพราะว่าตรงนี้มันมีเครื่องบินวิ่งบินอยู่ตลอดเวลาเลย ทางที่ดีไม่ขึ้นดีกว่า เดี๋ยวโดนปรับไม่คุ้มค่า ได้บรรยากาศแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับวันนี้ได้พาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศในวันนี้นะครับ EP ต่อไปก็คงต้องไปตั้งแคมป์แล้วล่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนน่าจะเริ่มซาซาลงแล้วล่ะ จะดูบรรยากาศว่าโอเควันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันไหนที่ฝนไม่ตกนะวิ่งงั้นนะผมอยากจะไปตั้งแคมป์ไปแคมปิ้งก่อนดีกว่า ไปพักผ่อนนอนในป่าสักคืนหนึ่งนะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้ก็แค่นี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับแล้วโอเคไป โชคดีครับทุกคนแป๊ว โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วมาที่ลานจอดรถเรียบร้อย นี่ แล้วเราจะไปสั่งกาแฟเย็นกิน สักแก้วก่อน โอ้รู้สึกหิวข้าวจังเลย ก่อนที่เราจะไปสั่งกาแฟ ขอดูอีกมุมหนึ่ง นู่นเลย เราเดินมาตั้งแต่นู่น ยอดภูเขานู่นสูงๆนู่นนะ ก่อนที่จะไปรถขออีกสักช็อตก่อนดีกว่า เที่ยวรอบนี้ก็ ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยในการพาทุกคนมาเที่ยวในรอบนี้ โอเค เราเดินไปที่รถดีกว่า โน่นไปสั่งกาแฟเย็นๆกินสักแก้วก่อน โอ้ เอาอะไรดีนะเอาคาปูชิโน่เย็นๆสักแก้วดีกว่านะทุกคนหวานๆก่อน ต้องเพิ่มน้ำตาลให้กับตัวเองสักหน่อยหนึ่ง คนที่เขาเพิ่งมาเขาก็เพิ่งมากันนะ แต่เราก็ไปสั่งกาแฟแล้วไปนั่งกินที่รถพักผ่อนสักหน่อยนึง อาจจะมีงีบสัก หน่อยนึงก่อนที่จะขับรถกลับบ้านเพราะว่านี่ก็เพิ่งแค่บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย เหมือนกับว่าคนเพิ่งออกมากัน ที่มาเมื่อเช้าเนี่ยคนยังไม่มากันเนี่ย แต่ละคน happy มากเลย ก็วันนี้วันอาทิตย์นะทุกคนเขาก็มาเที่ยวกันนั่นแหละ ไม่มีอะไรเยอะ โอเคนั่นไงทุกคน เราจะไปสั่งตรงนี้แหละ Mobile Cafe นะครับทุกคน โอเค เราตรงนี้เลยดีกว่า Hello.
Hiya.
Can I have the iced coffee, please?
Iced coffee?
Yeah, anything iced coffee.
Iced coffee.
Yeah.
Sugar?
Yeah, two sugar.
Sugar, yeah.
Yeah.
So just that?
Yeah. And one more.
One of those, yeah. Tap on.
Hold on.
Yes.
Okay.
Thank you.
You're welcome. Thank you.
Thank you.
นี่ทุกคนเราได้มาแล้ว iced coffee นะ two sugar เลย แล้วก็มีพาย mushroom ด้วยนะทุกคนโอ้โห ร้อนหน้าไหม้หมดเลยเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดื่มกาแฟเลยดีกว่า เนี่ย เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับทุกคน ขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่ง ร้อน อร่อย <laughs> ชื่นใจเหลือเกินทุกคน ตอนนี้ พระอาทิตย์นะดูดิตะวันเริ่มจะตกดินแล้วเริ่มส่องตาแล้วเราค่อยๆขับแล้วกันคนก็เริ่มจะกลับบ้านกันละ ทางที่เราจะกลับก็เป็นทางที่ตะวันตกดินพอดีเลย แล้วช่วงนี้กี่โมงเนี่ยจะ4 โมงพอดี